ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
สุริยะนะยืนยันอุ๊งอิ๊งเข้าถวายสัตย์ได้นะในฐานะ รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม เอาเลยฮะ อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะนะ <laughs> นะเออเขาก็บอกอยู่นะครับมาริกาเขาก็บอกอยู่ดอกเตอร์มาริกานะสมชายแสวงการก็บอกอยู่มันถวายไม่ได้นะเตือนแล้วนะครับไม่ฟังก็แล้วแต่ อยากจะโดนคดีอีกก็แล้วแต่ อยากจะรบกวนเบื้องพระยุคลบาทอีกก็แล้วแต่ นะเอาเลยอยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ นะครับเดี๋ยวก็โดนคดีอีกแล้วก็มาหาว่ามิยุติธรรมเลยเขากลั่นแกล้งเจนไม่ยุติธรรมเลยอีก นะครับ เขาก็อุตส่าห์เตือนแล้วอะไรแล้ว พูดจนปากฉีกปากแห้งแล้ว ไม่ฟังกัน ก็แล้วแต่ นะครับเอาเลยฮะนะเดี๋ยวก็โดนข้อหาอะไรจริยธรรมเดี๋ยวก็โดนข้อหา หนึ่งห้าเจ็ดเดี๋ยวก็โดนอะไรอีกสารพัดสารเพ นะครับ อืมเดี๋ยวสุริยะก็ไม่รอดเดี๋ยวภูมิธรรมนะเขียนบอกว่าอะไรเดี๋ยวคืนตำแหน่งให้ภูมิธรรมเอาเลยตามสบาย นะเออรัฐบาลชุดนี้เรียกว่าหมดสภาพแล้วนะครับ นะ เออยังจะถูลู่ถูกังกันไปอีกนะเอาเลยฮะเอาเลย <laughs> นะ อยากทำอะไรก็ทำไปเถอะ นะครับพวกเธอนะมันหมดสภาพมันไร้น้ำยาถ้าเปรียบก็เปรียบเหมือนสุนัขไร้หัว นะ พอไม่มีอุ๊งอิ๊งแล้วกูกูก็ไม่รู้ละกูจะทำยังไงนะกูเป็นสุนัขไร้หัวตอนเนี้ย ไอ้ทักษิณก็ไม่ใช่ว่า อันนี้แล้วนะ ทักษิณนี่ใบแดกไปแล้วนะตอนเนี้ย นะกูไม่รู้จะทำยังไงแล้วเดี๋ยวคุณเซนมันจะปล่อยคลิปกูอีก กูก็ไม่กล้าหือไม่กล้าอือซะด้วยตอนนี้กูขออยู่เงียบๆนี่ล่าสุดจะขอไปเมืองนอก อีกแล้วทักษิณ <laughs> นะเห็นบอกจะขอไปกาตาร์ เออศาลบอกไม่ให้ไปไม่ให้ไปรอก่อนรอก่อน <laughs> ให้ไปดูหนีอีกไม่เอาไม่เอานะไม่เอาแล้วศาลเข็ดแล้ว นะครับอืมงานนี้เรามึงเอ้ยนะ เออตระกูลชินวัตรนะครับอาจจะเอาใครมาเป็นนายกอีกเนาะตระกูลชินวัตรเนาะ ใช่ไหม เออจะเอาโอกอาร์คหรือเปล่าเนาะหรือจะเอาพี่คนกลางนะแพทองธาร นะเออ โอ้โห นะครับไอ้พวกแสดงก็แห่อวยอยู่นั่นแหละ นะ อะอะไรนะ เอ่อพินอะไรทองนี่แหละเป็นทองแท้ นะทองเก๊อะสินะครับโอ้ยพวกเสื้อแดง นะไม่มีใครเขาเอาแล้วเสื้อแดงอ่ะไม่มีใครเขาเอาแล้วทักษิณอ่ะ เออนะครับคนก็ด่ากันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วนะขนาด ไหว้ยังไหว้มือเดียวเลยนะมึงจะไปมาเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมโอ้โห ถอนสายบัวถูกก็ยัง คนก็แห่แซวกันนะ ถอนถูกก็ยัง เออจะมาเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมอ่ะนะเออ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ